วันนี้จะมาพูดในเคสกรณีที่ ไปเจอในกลุ่มหลายๆโพสต์ ว่า มาติดตามฉันเดี๋ยวฉันจะส่งดาวให้นะคะใครที่ทำอยู่ตอนนี้น่าจะมีเยอะ อ่าน่าจะเห็นกันทำแล้วทำต่อๆกันคืออ่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ดาวจริงหรือไม่ได้จริงก็ไม่รู้นะคะว่าส่งให้เพื่อนจริงหรือเปล่าแต่วันนี้สาวเลยจะออกมาพูดอ่าทั้งคนที่โพสต์จะส่งดาวให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาติดตามทั้งคนที่ไปอ่าไปไปติดตามเขาแล้วไปเม้นในใต้คลิปเขาจะมามาพูดให้ฟังว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะคะ คนที่ออกมาโพสต์ว่ามาติดตามฉันฉันจะส่งดาวให้ข้อดีคือคนจะไปติดตามคุณเยอะข้อเสียคืออะไรรู้ไหมทุกคนข้อเสียคือ โพสต์ที่คุณโพสต์ลงอ่ะมันเป็นโพสต์ชักจูงชักจูงคนเป็นการหลอกลวงให้เขามาติดตามคุณซึ่งแน่นอนอยู่แล้วไม่รู้ว่าคนส่งดาวให้เขาหรือเปล่าเป็นโพสต์เชิงชักจูงคนมาวันหน้าถ้าทาง Facebook สแกนเจอนะทุกคนถ้าเขาสแกนเจอนะต่อให้คุณมีผู้ติดตามเยอะมียอดวิวเยอะถ้ามีปัญหามาคุณไม่สามารถเปิดสร้างรายได้กับทาง Facebook ยิ่งเขาออกข้อกำหนดกฎมาใหม่ที่จะปรับปรุงแล้วว่าเปลี่ยนตั้งแต่วันที่หกตุลาเป็นต้นไปเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเขาออกมาใหม่เนี่ยหัวข้อพวกนี้แหละที่เขาเข้มงวดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเพราะว่าที่เขาเอ่อได้ออกข้อกำหนดมาใหม่คือมีพวกที่ว่าชอบมาหลอกลวง ทาง Facebook เนี่ยมาหลอกลวงผู้คนนะคะ ให้ทำนู่นทำนี่หรือว่าซื้อนู่นซื้อนี่เขาเลยออกข้อกำหนดมาใหม่ถ้าเขาเจอคือเขาจะไม่ให้อ่า ไม่ให้ตังค์ถ้าสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วยิ่งคุณหรือว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ถ้าเขาสแกนเจอคุณโดนแน่นอนมีปัญหาแน่นอนชักจูงคนชักอ่าจูงคนมาในทางที่ไม่ถูกนะคะหลอกล่อเขามา เป็นการหลอกลวงอีกต่างหากนะคะทุกคนใครที่โพสต์อยู่เห็นเพื่อนโพสต์อยู่อย่าไปทำตามเด็ดขาดกลุ่มพวกนี้จะมีปัญหาในอนาคตข้างหน้าแน่นอนไม่ว่าจะกี่โพสต์กี่โพสต์เขาสแกนเจอหมดนะทุกคน กลุ่มหลอกลวงชักจูงคนมาให้เพื่อนจริงหรือไม่ให้ไม่รู้นะคะหลอกให้เขามาติดตามจะเอาดาวให้เขาให้ระวังให้ดีเจอในกลุ่มเยอะมากโพสต์คล้ายๆกันให้เพื่อนมาติดตามจะแจกดาว แล้วสาวเลยจะพูดกรณีคนที่มาคอมเมนต์ส่วนมากเลยอยากได้ดาวกับเขาเพราะเป็นส่วนมากเลยนะ เริ่มทำใหม่ๆ เป็นกลุ่ม creator มือใหม่ทั้งนั้นอยากจะได้ดาวโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองนี้ตั้งค่ารับดาวหรือยังถ้ายังไม่ตั้งค่าในการเปิดสร้างรายได้จากดาว ก็ไม่สามารถรับดาวได้สมมตินะสมมติว่าไอ้คนที่มันโพสต์อ่ะมันให้ดาวจริงๆคุณก็รับไม่ได้เพราะคุณยังไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากดาวนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีโพสต์พวกนี้กลุ่มคนพวกนี้นะคะ ไม่รู้เขาให้จริงหรือไม่ให้จริงเขาต้มเราหรือเปล่าไม่รู้บางทีเขาโพสต์มาอ่าคนไปติดตามเขาเป็นห้าร้อยเป็นพันเขาอาจจะให้แค่สองคนสามคน ซึ่งแน่นอนอาจจะไม่ใช่คุณ ซึ่งแน่นอนว่าคุณอาจจะยังไม่ได้อ่าตั้งค่ารับดาวก็ไม่ได้อยู่ดีดาวนะคะ ให้ระวังให้ดีๆนะคะ กลุ่มโพสต์กับกลุ่มที่ไปติดตามเขาแล้วแถมแคปหน้าจอโปรไฟล์ให้เขาดูใต้คอมเมนต์อีกต่างหาก ระวังหน่อยนะทุกคนสาวเลยอยากเตือนทั้งมือใหม่ทั้งคนโพสต์และคนไปติดตามเพื่อน ระวังกลโกงหรือว่าระวังการโพสต์ตัวเองให้ดีๆวันนี้ไม่มีปัญหาวันหน้ามามีปัญหาแน่ ยิ่งเริ่มตั้งแต่วันที่หกตุลานะคะทุกคนถ้าทุกคนยังโพสต์แบบนี้อีกมีปัญหาแน่นอนนะคะโพสต์เป็นแนวการชักจูง ให้ทุกคนเป็นการหลอกล่อให้เขามาติดตามเรานะคะ อันนี้ไม่ได้ขาวสะอาดบริสุทธิ์นะคะ ทุกคนระวังไว้ให้ดีนะคะ สาวเลยเจอเยอะโพสต์คล้ายๆกันเนี่ย น่าจะเห็นเพื่อนทำแล้วทำตามเพื่อนห้ามทำนะมือใหม่นะคะ